ตลาดผันผวนหนักนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยทางเฟดเนาะได้มีการประกาศในเรื่องของค่า CPI นะครับหรืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยที่สูงที่สุดนะครับในรอบ 40 ปีนั่นก็คือ 9.1% นั่นเอง Bitcoin นะครับมีการปรับตัวลงทันทีนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีการขยับตัวขึ้นแบบนี้ทิศทางนะครับจะเป็นการปรับตัวขึ้นไปเลยหรือยังอยู่ในโมเมนตัมที่ลงต่อเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้ครับสวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีเกี่ยวกับ cryptocurrency และ Bitcoin มาสู่เพื่อนฟังครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิเคราะห์ Bitcoin นะครับประจำวันที่ 14 นะครับเดือนพฤษภาคม 2565 โดยวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะในหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็น Bitcoin ทองคำนะครับซึ่งปรับตัวเยอะเหมือนกันเนาะในเหมือน Bitcoin เมื่อคืนเลยแล้วก็จะเหรียญใหญ่ๆหน่อยนะครับ Ethereum BNB ประมาณนี้นะครับส่วนตัวอื่นอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคแต่ก่อนที่รับชมกันเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจเนาะให้ทีมงานแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับก็ต้องช่วงนี้ก็เหนื่อยๆหน่อยครับก็มีปัญหาที่บ้านอะไรพอสมควรเลยก็อยากได้กำลังใจจากทุกคนนะก็ใครที่ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับตอนนี้ช่องของเราเนาะเปลี่ยนรูปแบบการลงคลิปนะครับเป็นลงวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็จะลง3วันเป็นหลักนะครับส่วนวันอื่นอาจจะมีแทรกบ้างเล็กน้อยๆเนาะก็จะมาไม่ได้ประจำอันนี้แล้วแต่ว่า3วันนี้เราจะลงในช่วงเวลาตั้งแต่ 11 โมงถึงประมาณบ่ายๆเงี้ยตลอดเลยยังไงเพื่อนๆนะที่สนใจเกี่ยวกับพวกการวิเคราะห์กราฟหรือว่าสนใจเกี่ยวกับพวกความรู้ด้าน crypto นะครับหรือว่าด้านลงทุนอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะกดติดตามไว้ดูคอนเทนต์ของผมได้นะครับหลังๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มคอนเทนต์เนาะอาจจะเริ่มไปเกาะทางพวกตลาดหุ้นหรือว่าอะไรที่มันเพื่อนๆถามเข้ามาเนาะช่วงนี้ถามเยอะเกี่ยวกับเรื่อง forex เรื่อง หุ้นเองเนี่ยก็เดี๋ยวผมอาจจะไปดูตรงนั้นด้วยนะครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรารับชมเนื้อหากันในคลิปนี้กันเลยดีกว่าโอเคเรามาเริ่มต้นที่ภาพรวม Bitcoin ก่อนนะครับภาพรวม Bitcoin ตอนนี้เนาะก็หลังจากที่เรานับ wave ไว้นะครับก็จะเป็นในลักษณะของ 1 2 3 4 5นะครับและชุดนี้ที่ลงนะครับก็จะเป็นลักษณะการลงแบบ A B C นะครับซึ่งชุดที่กำลังลงปัจจุบันล่าสุดในขา C ตรงนี้เรานับไว้ล่าสุดอาทิตย์ก่อนเนาะก็จะเป็นลักษณะเนื่องจากเราเริ่มเห็น pattern คลื่นชัดเจนแล้วเนาะว่าคลื่นแต่ละคลื่นเนี่ยมันค่อนข้างเท่ากัน ตอนแรกเรามองเป็น impulse ใช่ไหมเป็น 1 2 3 4 5 ลงมาใช่ไหมครับแต่ว่าเนื่องจากพอเราเห็นว่าคลื่นมันเท่ากันแบบนี้แล้วที่สำคัญเลยมันอยู่บน channel แบบนี้นะครับ เนี่ย มันอยู่เป็น channel แบบนี้นะครับมันไม่มีคลื่นขยายอย่างนั้นเนี่ยตอนนี้ตัวหนึ่งที่เราประเมินได้นั่นคือลักษณะของคลื่น small x wave ครับนะก็จะเป็นลักษณะของ A B แล้วก็ C ชุดนี้นะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น x ตรงนี้ใช่ปะครับแล้วก็จะลงเป็น A B และอาจจะติดค้างขา C ขาหนึ่ง นะครับเนาะซึ่งอาจจะเป็นรูปแบบนี้ในภาพรวมของ time frame day นะครับ time frame รูป time frame ใหญ่นิดนึงที่เรากำลังตามโครงสร้างใหญ่ดังนั้นตอนนี้ ถ้าเกิดว่ากราฟเนาะอย่างที่เมื่อวันก่อนเราให้ว่าจริงๆกราฟรูปแบบตรงนี้นอกจากที่จะมองเป็น small x wave ลงมาได้ มันจะมีเรื่องของ flat ด้วย ครับ เนาะมี flat pattern flat อีก pattern หนึ่งที่เป็น pattern ที่สำคัญนะครับ นี่เนาะ pattern เนี้ยเราจะเห็นหลายรอบแล้วก็คือเป็นลักษณะของการวิ่ง เป็นแนวโน้มเทรนขึ้นระยะสั้นที่ไม่ค่อยมีแรง คือไม่มีขึ้นขยายออกไปแบบนี้ใช่ไหมครับก็จะเป็นลักษณะของการขึ้นที่ไม่ค่อยมีแรงเป็นรูปข้างคล้ายๆธงออกไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า bear flag แล้วถ้าเกิดว่ามีการหลุดลงมาอันนี้เป็นสัญญาณการซื้อเห็นปะเนี่ยหลุดออกมาเป็นสัญญาณการซื้อหมายถึงว่าเป็นสัญญาณการซื้อเปิด position ตัว short นั่นเองนะครับเนาะอย่างรูปแบบของตรงเนี้ยเราก็จะเห็นเนาะว่าเนี่ยถ้าเราลบตัวนี้ออกไปก่อนนี่ครับก็มีการเริ่มหลุดลงมาแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกในอาทิตย์ก่อนเนาะว่าโครงสร้างขึ้นภายในเนี่ยมันสามารถ rebound ได้นะครับแล้วก็เมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าผมเองก็มีโดนไปไม้หนึ่งแต่ว่ามีวันนี้ มีเอาคืนมาได้แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูชุดนี้เนาะชุดนี้ตอนนี้ที่เรามองว่ากราฟกำลังลงมาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของคลื่น C ไอ้คลื่น นี่ครับชุดนี้เนาะ A B แล้วก็ C ถามว่าคลื่น C ตรงเนี้ยที่เป็นขาตรงเนี้ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วเราจะเล่นแบบไหนได้บ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อนชุดนี้ก่อน จะได้ไม่ลายตานะครับ เราจะเหลือแค่ขานี้เนาะ โอเคมา ชุดเนี้ยที่เรากำลัง follow up อยู่นะครับนี่เนาะถ้าเราดูจริงๆเนี่ยอันเนี้ยขา B เนี่ยที่เรามองไปมันคือการขึ้น A B C ตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะซึ่งอันเนี้ยก็จะจบขา B ไปแล้วสมมุติอนุมานแบบนี้เลยทีนี้ที่ลงมาตรงเนี้ยปกติการขึ้นต้นด้วยคลื่น C คืออะไรก็จะเป็นลักษณะของคลื่น1 2 3 4 5หรือว่าเป็น diag เป็นคลื่น motive wave เป็น small wave ก็ได้ใช่ไหมครับเรื่องนี้เรามาดูครับเราย่อลงมาจะเห็นว่าอันเนี้ยคลื่นเนี้ยลงมาแบบนี้ซึ่งผมมองว่าจริงๆคลื่นเนี้ยเนาะเป็นลักษณะของคลื่น1อาจจะอนุมานเป็น1ไปก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมครับอันนี้เรากำลังขึ้น2เพื่อลงต่อ นะครับ ผมมองแบบนี้เพราะว่าจริงๆอันเนี้ยก็คือ เรากำลังอยู่เรื่องนึงเนาะเรากำลังติดอยู่เรื่องนึงนั่นคือในเรื่องของตัวเฟดที่เรากังวลนะครับถ้าเรามาดูตัวเนี่ยครับ ค่า CPI นะครับหรือตัวดัชนีราคาผู้บริโภคหรือที่เรียกสั้นๆว่าอัตราเงินเฟ้อนะครับค่า CPI ตอนนี้คือสูงมากๆนะครับประเมินจริงๆไว้คาดการไว้เนี่ยประมาณ 8.8 ในปัจจุบันสูงขึ้นไปอีกทั้งที่ตอนแรกเฟดบอกว่าคุมอยู่นะครับซึ่งตอนนี้จะเห็นเลยนะว่าย้อนกลับไปตั้งแต่ปีเนี่ยครับโอ้โหไหนนะ อันนี้แล้วกันนี่ประมาณ 80 นะครับ เรายังไม่เคยเจออัตราค่าเงินเฟ้อที่สูงขนาดนี้เลยแล้วถ้าดูจากสถิติเก่าถามว่ามันสูงกว่านี้อีกได้ไหมมันก็ไปได้อีกนะดังนั้นตอนนี้นะครับเนี่ยเราอยู่กันมา40ปีแล้วที่แบบ ไม่เคยเจอเงินเฟ้อสูงขนาดนี้นะครับ 9.9.1 เนี่ยสูงมากๆนะครับดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งเลยเนาะที่อาจจะบอกได้ว่าเฮ้ยไอการขึ้นตรงนี้เป็นแค่เพียงการละขึ้นระยะสั้นนะครับหรือเปล่าถ้าเกิดว่ามาตรการของเฟดที่เขาพอเจอเงินเฟ้อเยอะขนาดนี้แล้วเฟดเขาเริ่มแข็งก้าวในการที่จะดึงเงินกลับ นะครับเพราะอย่างจีนเองเนี่ยนะครับถ้าเกิดใครเคยได้อยู่นโยบายของจีนเนาะ จีนเนี่ย เขาจะไม่ค่อยห่วงเรื่องเศรษฐกิจเท่าไหร่ เขาจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเงินมันเฟ้อตอนนี้ปัจจุบันยังเห็นนะว่า ค่าเงินจีนเนี่ยไม่ได้เฟ้อมาก นะครับค่าเงินจีนไม่ได้เฟ้อมากแล้วก็ค่าเงินจีนเราก็บอกว่าค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับแต่ว่า เขาจะมีปัญหาด้านธุรกิจที่จะเติบโตเนาะเพราะเนื่องจากว่าเขามองว่าเขาควรทำให้การเงินของเขาอะแข็งแรงก่อนนะครับในเรื่องของตัว ค่าเงินเงี้ยแข็งแรงก่อนแล้วก็อย่างเรื่องโรคที่เป็นตัวโควิดใช่ไหมครับเขาก็ค่อนข้างจะปิดประเทศแล้วก็ติดกับอะไรต่างๆมากเพราะเขาจะมีตัวแคมเปญที่เป็นตัว zero COVID อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจในบ้านเขาเนี่ยนะครับตอนนี้เขาเริ่มผ่อนปลนแล้วเริ่มจะมีอะไรโตแล้วแต่ว่ามันยังไม่ได้ fully แล้วก็ GDP เขาเนี่ยอาจจะยังโตไม่ได้เยอะแต่ว่าเขามองที่โฟกัสเลยว่าเฮ้ยเขาไม่ได้สนธุรกิจปัจจุบันว่าจะต้องเป็นยังไงเนี่ยเขาสนที่แบบว่าทำยังไงก็ได้ก่อนว่าให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรดีให้มันผ่านโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเนาะทั้งเรื่องของโครงสร้างของเงินแล้วก็โครงสร้างของตัวโควิดเนี่ยให้มันแบบหายไปก่อนนะอันนี้คือสิ่งที่เขาโฟกัสจริงๆเขาไม่ได้โฟกัสภาค business เท่าไหร่แต่ในขณะเดียวกันตอนนี้จะเห็นว่าอเมริกาเนี่ยค่อนข้างจะอะลุ่มอล่วยกับภาค business พอสมควรตลาดหุ้นอะไรมีผลเยอะนะครับเขาค่อนข้างที่จะอะไรหลายอย่างค่อนข้างที่จะลังเลในการที่จะมันทำได้ยากกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำทีมัน บุคคลที่เสียหายประโยชน์มันเยอะนะครับดังนั้นเนี่ย เขาก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อย aggressive แต่ว่าตอนนี้จะเห็นเลยว่าค่าเงินเฟ้อมันขึ้นมาขนาดเนี้ย เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะเลิก aggressive แล้วในหลังจากนี้นะครับซึ่งจะสอดคล้องนะกับคลื่น ที่ลงมาในชุดนี้นะครับเนาะก็ลองดูกันเพราะว่าชุดนี้ตอนนี้ถ้าเรามองจริงๆคือเราหลุดแฟตเรียบร้อยแล้ว การหลุดแฟตแล้วการขึ้นมา retest ตรงนี้เป็นไปได้นะครับแต่ถ้าหลุดอีกทีก็คือยาวๆนะครับดังนั้นตอนนี้อันนี้จะคล้ายๆที่ผมบอกครั้งก่อนเนาะก็คือถ้าเราเล่นชุดนี้มามันมีโอกาสเล่น rebound นะแต่ว่าจะเป็น rebound ขึ้น2นะครับเป็น rebound ระยะสั้นเพื่อลงต่อนะครับเนาะก็ชุดนี้ลงได้ถึงไหนก็ที่บอกคลิปที่แล้วเนาะก็ประมาณ 12,000 13,000 นะครับอันนี้อาจจะทำให้บิตคอยซึมยาวช่วงนี้คนเริ่ม fade ออกจากตลาดกันเยอะมากแล้วนะครับคนที่ผมรู้จักหลายคนก็ fade ออกนะครับปกติเลยนะครับอันนี้ชินละนะครับผมชินกับการคนที่ fade ออกจากตลาดอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆรอบก่อนๆก็เป็นแบบนี้นะครับตอนแรกคนสนใจกันให้กันพอถึงเวลาผ่านไปสัก คือผมมองว่าช่วงตลาดหมีอ่ะมันไม่ได้เป็นช่วงที่คือช่วงขาลงอ่ะมันไม่ได้เป็นช่วงที่น่าเบื่อหรอก ช่วงที่ราคามันไม่ขึ้นเลยแล้วก็ sideway ต่างหากคือช่วงน่าเบื่อนะครับช่วงขาลงคนไม่ค่อยออกตลาดนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าขาลงเนี่ยมันเป็นอะไรที่ คือคนก็ยังจะต้องติดตามข่าวอยู่ในช่วงแรกแต่พอ phase stage ที่มันเป็นช่วงของเขาเรียกว่าอะไรดีช่วงที่มันขาลงแล้วเสร็จปุ๊บมัน sideway ช่วงนี้คนออกเยอะที่สุดเลยนะครับปกติมากๆเพราะมันจะไม่มีอะไรใหม่มันไม่มีอะไรเป็นข่าวมันไม่มีอะไรเป็นกระแสครับดังนั้นเนี่ยจะปั่นเยอะแล้วเราก็จะเห็นเนาะเดี๋ยวเพจอะไรเพจก็จะเริ่มหายไปนะครับช่วงนี้ก็น่าจะได้เห็นหลายเพจแล้วเพราะว่ามันไม่สามารถจะ make money ให้เขาได้นะครับก็จะเริ่มหายไปดังนั้นเนี่ยใครที่ดูตรงนี้อยู่เนาะก็ลองดูนะครับส่วนตัวผมก็ยังจะคงทำอย่างนี้ต่อไปแหละนะเพราะว่าอันนี้จริงๆส่วนตัวผมมองว่าเป็นความสนุกและความสุขของผมในการที่จะทำคอนเทนต์แบบนี้นะครับแต่ว่าแน่นอนเดี๋ยวเราอาจจะมีปรับคอนเทนต์นิดนึงด้วยทำให้มันมีอะไรใหม่ๆขึ้นนะครับอยากจะเน้นเป็นคอนเทนต์แนวความรู้เพิ่มขึ้นอีกเพราะว่าเมื่อก่อนจริงผมทำคอนเทนต์แนวความรู้เยอะเนาะแต่ว่าพอมาปัจจุบันเนี่ยจะเป็นการวิเคราะห์กราฟหนักๆเลยเพราะว่าอาจจะด้วย เขาเรียกว่าอะไรดีนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเหมือนเมื่อก่อนแต่ตอนนี้พอผมลดปริมาณคอนเทนต์ลงนะครับก็จะมีเวลาโฟกัสในเนื้อหาที่ไปทำการบ้านอะไรเพิ่มขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับโอเคเนาะภาพรวมของ Bitcoin นะครับยังมองภาพรวมใหญ่ดูต่อแต่จะมีการ rebound ในระยะสั้นดังนั้นช่วงนี้คนที่เล่นระยะยาวเนี่ยหรือคนจะช้อนอะไรก็ ไม่ต้องรีบแต่จริงๆก็จะบอกว่าช่วงนี้ก็คงไม่ค่อยมีใครช้อนแล้วแหละ นะครับเพราะว่าก็ดูแบบลงได้อีกนะครับดูลงได้อีกนะก็เนี่ยเวลาลงเอาตายนะครับระวังกันด้วยนะครับมาดูกันในส่วนของตัวทองคำนะครับทองคำชุดนี้เนาะก็จริงๆชุดนี้เรายังอยู่ในชุดเนี่ยครับชุดขา C อยู่เนาะตั้งแต่เมื่อวานที่มีคนถามผมเมื่อวันก่อนนะครับเนี่ยก็ตอนนี้กำลังลงเป็นลักษณะของ small x wave ใช่ไหมครับเนี่ยตอนแรกเราไม่มั่นใจแต่ตอนนี้เริ่มมั่นใจแล้วลงมาเป็นชุดอะไรครับ A ชุดนี้นะครับ B ชุดนี้นะครับ C ชุดนี้ขึ้น X นะครับแล้วชุดนี้ลง A เดี๋ยวน่าจะมี B อีกขาแล้วลง C อีกขานะครับมองไว้เป้าเนี่ยประมาณแถว 1,600 นะครับน่าจะลงเป็นชุด small x wave ลงมานะครับเนาะก็คล้ายๆกับ BTC BTC เมื่อกี้ลืมนับ BTC small x wave ตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วจริงๆอ่ะขึ้นภายในตรงเนี้ยนะครับ ขึ้นภายในตรงเนี้ยถ้าเราเห็นเนาะจริงๆเนี่ยขึ้นภายในตรงเนี้ยเราจะเห็นกรอบที่มันเป็นลักษณะแบบนี้เลย กรอบที่เป็นลักษณะแบบนี้เลยขึ้นภายในตัวเนี้ยชุดเนี้ยเป็น small x wave ครับนะเป็น A B C X A B C X A B C แล้วก็ชุดเนี้ยเป็นการขึ้น4ลง5หรือเปล่าอันเนี้ยบอกเลยว่าไม่มั่นใจนะครับบอกเลยไม่มั่นใจชุดเนี้ยผมจะพูดกับนักเรียนผมเลยว่านับยากเล่นยากคือผมมันไม่มั่นใจจริงๆคือมันนับได้แต่ถามว่ามีโอกาสผิดมันผิดเยอะไหมมันมีโอกาสผิดเยอะนะครับเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่ผมจะไม่แบบไม่ค่อยดูอะไรแต่ตัวเนี้ยตอนนี้คือผมมาเปิดมาในช่วงนี้เนาะคือเมื่อวันก่อนอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนเมื่อวันก่อนเนี่ยผมเล่นชุดนี้ผมคิดว่ามัน rebound ได้ นะพอมัน rebound ไปได้เสร็จปุ๊บมันขึ้นมานิดเดียวมันตบลงนะผม stop loss ไปผมก็จะเสียไปไม้หนึ่งเนาะแล้วจริงๆเมื่อวานจริงๆก็มีเล่นอีกนะครับชุดเนี้ยกำลังขึ้นมาเนี่ย engulfing เกิดกำลังขึ้นมาสรุปตกลงมาก็เสียไป2ไม้แต่วันนี้คือ cover ได้คืนแล้วนะครับตอนนี้ cover ได้คืนคือผมเล่นไม้ที่ตกลงมาแล้วก็มีการเบรกขึ้นไปตอนเนี้ยนะครับเนี่ยชุดเนี้ยที่เป็นการเบรกเนาะเล่นไปนะครับก็ตอนนี้ก็ได้คืนมาประมาณ 60-70% แล้วนะครับก็จะ cover กำไรที่เสียไปไอ้ cover เขาเรียกว่าต้นทุนที่เสียไปตอนนี้มีกำไรนิดหน่อยนะครับก็ถือว่า cover 2ไม้เลยเพราะว่าอย่างที่รู้เนาะเวลาผมเล่นพวกนี้ผมจะเล่นให้ RR น้อยๆคือเรา stop loss ใกล้แต่พอเรา run trend จริงๆอ่ะไอตัวชุดที่ run จะยาวอย่างเงี้ยชุดเนี้ยผมใกล้ปิดละเดี๋ยวคงปิดเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้สำหรับตัว BTC เนาะก็โอเคในส่วนของทองคำมาดูบ้างทองคำเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเนาะก็จะมองเป็นนี่ครับมองเป็นชุดนี้เนาะแล้วก็ลงได้นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้โฟกัสก่อนนะครับแต่ว่าในระยะสั้นนะครับขึ้นภายในตรงเนี้ยเนี่ยอย่างตอนเนี้ยคือลงขา A ใช่ไหมขา A ตรงเนี้ยยังดูไม่ค่อยจบดีนะอันเนี้ยผมขอลบนับใหม่แล้วกันตอนนี้มองนี้เรามองชุดนี้เป็น A นะครับ B C X เนาะ แล้วก็ นี่ครับตอนนี้ลงมาเป็น A ชุดนี้แล้วเดี๋ยวมันจะมี B C แต่ A ชุดเนี้ยดูยังไงก็ยังนับอาจจะยังไม่ค่อยจบนะครับเนี่ยชุดนี้มันจะเป็นมองเป็นอะไรครับเป็น1 2นะครับ3นี่ครับเนี่ยเพิ่งจะเป็น1ย่อย2ย่อย3ย่อยจบนะน่าจะมีขึ้น4ในเวฟนี้นะครับแล้วเดี๋ยวลง5อีกขาหนึ่ง ดังนั้นตอนนี้เนี่ยครับถ้ามองเนาะก็คืออาจจะยังไม่จบดีเท่าไหร่สำหรับชุดขา A นะครับเนี่ยเป็นแค่การตอบขึ้นระยะสั้นนะครับแล้วก็น่าจะมีลงต่อนะครับก็ลองพิจารณากันดูเนาะในส่วนของทองคำนะครับก็ มองไว้ว่าถ้าจะรอจริงๆผมรอประมาณ 1,600 มาดูที่ปัจจุบันอีกตัวนะครับนั่นก็คือในส่วนของ Ethereum นะครับ Ethereum ตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองในส่วนของฝั่งขาลงตรงนี้เนาะนี่ครับอันนี้จะเป็นชุดนี้ใช่ไหมครับนี่ ชุดนี้ปุ๊บขึ้นนะ ชุดนี้ลงเป็น ABC ก่อน ชุดนี้ลงเป็น ABC นะครับแล้วก็ขา C สุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ใจคล้ายกับ BC คือเรามองเป็น 1 2 3 4 5 ก็ได้แต่ว่าคิดว่าไม่ใช่นะคิดว่าแล้วในปัจจุบันนะเราเจอขาในส่วนของนี่ครับ A นะครับ B C นะครับชุดนี้เนาะและตัวนี้เป็น X นะครับแล้วก็ชุดนี้ก็กำลังลง A B แล้วก็ C อยู่ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ Ethereum เนี่ยขา B ตรงนี้ที่เราเห็นเนาะ ก็จะเป็นลักษณะของ sideway ออกข้างนะครับจะมีกรอบ sideway แบบนี้อยู่ ชุดนี้ ซึ่งตอนนี้จะ sideway อยู่ระหว่างเนาะราคาประมาณ 1,250 กับประมาณนะครับประมาณ 1,000 ถึงเนี่ยครับประมาณ 1,000 นะครับคือตอนนี้ถ้า Ethereum เนาะถ้าใครจะมองเป็นเกณฑ์ในการเล่นหลุดลงข้างล่างเนี่ยนะครับก็คือหลุด 1,000 นั่นแหละหลุดโซนเนี้ยโซน 1,000 ไปจะเป็นสัญญาณการเปิด short เพื่อเล่นขา C นะครับดังนั้นตอนนี้ก็คือคนก็ดูตรงนี้กันนะครับแต่ว่าถ้าก็ไม่หลุดแล้วมัน sideway ออกข้างสะสมพลังได้มากพอเนี่ยไม่แน่อาจจะมีเบรกขึ้นก็ได้นะแต่ว่าดูจากแนวโน้ม Bitcoin แล้วเนี่ยยังค่อนข้างจะต้อง follow up พอสมควรเลย BNB เนาะก็มาดูเสือ BNB บ้างครับ BNB ตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองในฝั่งนี้เนาะเดี๋ยวเราดู นี่ครับดู trend line คร่าวๆนิดนึงในตอนนี้ก็จะเป็นช่วงนี้นะครับแล้วก็ trend line เป็นแบบนี้ ก็จะเห็นว่าชุดนี้ตอนนี้ก็คือเป็นขาลงชัดเจนนะครับแล้วก็นี่ครับนี่ ตอนนี้ลักษณะของคลื่นก็คล้ายๆจะเป็นแฟลตเหมือนกันนะ นี่ครับ ก็คล้ายๆจะเป็นแฟลตเหมือนกันดังนั้นเนี่ยแต่ตัวเนี้ยแฟลตตัวนี้ยังดีหน่อยแฟลตนี้ยังไม่หลุดนะครับก็รอดูถ้าเกิดสมมติหลุดลงมาเนี่ยก็เป็นสัญญาณการลงละนะครับแล้วก็เนี่ยชุดนี้จริงๆคลื่น BNB เป็นคลื่นที่นับยากพอสมควรนะคือจริงๆตรงนี้ผมมองว่าเป็น1ย่อย2ย่อย3ย่อยใหญ่3ใหญ่1ใหญ่2ใหญ่3ใหญ่ แล้วก็4 5ใหญ่5ใหญ่เนี่ยตัว5เนี่ยนะครับไม่ได้ขยายเนี่ยเป็นคือมันเจอ3ขยายไปแล้วใช่ไหมดังนั้นเนี่ย5อาจจะไม่สูงกว่า3ก็ได้ดังนั้นเป็น5 fail ไปดังนั้นในชุดที่ลงมาเนี่ยอาจจะเป็น A B C เนาะแต่ว่านับยากเหมือนกันครับเนี่ยชุดเนี่ยผมไม่ค่อยมั่นใจว่าเป็นอะไรเนี่ยเป็น1 2 3 4 5หรือเปล่า ไม่ค่อยมั่นใจเลยดังนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะรอ follow up ต่อไปแต่ว่าเนี่ยครับชุดนี้เป็นเกณฑ์ตัดสินใจนะถ้ามันยกให้ยก low ได้แล้วเบรกขึ้นอันนี้อาจจะเป็นตัวที่เล่นตามได้แต่ว่าถ้าตอนนี้เบรกคือวิ่งออกข้างแบบเนี้ยนะครับแล้วเบรกลงเนี่ยอันนี้สัญญาณ short แน่นอนก็จะสอดคล้องกับตัวอื่น นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะก็จะมี BTC ทองคำ Ethereum BNB เนี่ยเอามาพูดให้ฟังกันนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะพอได้ไอเดียเนาะส่วนตัวอื่น ฮังเซ็งเองผมอยากทำคลิปหนึ่งเหมือนกันจะมาพูดถึงเรื่องฮังเซ็งกับตัว หุ้นจีนเนาะ CSI 300นะครับตัวเซี่ยงไฮ้เนาะ อยากจะมาพูดคลิปนั้นเต็มๆเหมือนกันก็เดี๋ยวไว้ว่ากันนะครับอยากจะมาพูดเรื่องอธิบายตัวหุ้นจีนให้ฟังด้วยว่าหุ้นจีนมีกี่แบบเวลาดูยังไงใช่ไหมครับเวลาซื้อจะซื้อที่ไหนนะครับมีอะไรบ้างเนี่ยถ้าใครสนใจก็ลองพิมพ์มาบอกกันนะครับเนาะก็อาจจะให้แบบผมมองว่าหุ้นจีนเนี่ยตอนนี้หลายๆคนคาดการณ์ว่า คือเงินเฟ้อไม่เยอะเขาก็มองส่วนหนึ่งว่าเป็น safe haven เหมือนกันแต่ผมส่วนตัวถ้ามองจากกราฟเนี่ยยังมองว่ายังไม่ได้แบบขึ้นอะไรเยอะได้ขนาดนั้นเนี่ยชุดนี้ก็น่าจะปรับตัวคงมาหน่อยใช่ไหมครับอ่ะก็เป็นอันหนึ่งนะครับมาดูน้ำมันนิดนึงน้ำมันตอนนี้ก็อย่างที่คุยกันเนาะก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็หลุดลงมาตอนนี้ติดแนวต้านอยู่นะครับติดแนวรับอยู่นะครับก็มองว่าแนวรับเนี้ยน่าจะเป็นการ rebound ขึ้นไปแต่ว่าลงต่อนะครับตลาดหุ้นบ้านเราเนาะนี่ครับชุดนี้เป็นชุด wedge เนาะ นี่เมื่อวานก่อนพูดให้ดู ชุดนี้เป็นชุด wedge ก็มองว่าน่าจะเป็น wedge ที่วิ่งอยู่ในกรอบเบาๆนะครับนี่เนาะแบบนี้นะครับเป็นชุดลิ่มถ้าใครเห็นเนาะเนี่ยถ้าใครดูเมื่ออาทิตย์ก่อนก็จะเห็นว่าชุดนี้เป็นชุดลิ่มที่วิ่งลงมาปุ๊บชุดนี้น่าจะลงต่อแต่ตรงนี้แล้วเพื่อเบรกขึ้นนะครับก็ลองหาจังหวะเล่นดูนะครับNASDAQ ตอนนี้ก็นี่ครับเจอในส่วนของ Divergence เข้าไปก็จะมีการ rebound ขึ้นระยะสั้นแต่ในภาพรวมใหญ่ๆยังมองเป็นขาลงอยู่อาจจะเป็นการ rebound ของ A ชุดนี้จบขึ้น B แล้วลง C ครับนะอันนี้ก็มาดูกัน แล้วเอาเร็วๆประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงมาเจออีกทีในวันเสาร์นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจในส่วนตัวคอร์สเรียนนะไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนที่เกี่ยวกับเทคนิคพื้นฐานนะครับเล่นกราฟสามารถเอาไปใช้กับหุ้นได้ใช้กับ crypto ได้ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวคอร์ส future crypto เองนะครับที่ใครที่อยากจะเทรด future เนาะ long short อะไรเงี้ยสามารถจะเล่นทำกำไรในราคาลงได้ ก็สามารถจะดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ ผมมีแปะไว้ที่รายละเอียดเนาะไว้ที่คลิปปักหมุดสามารถไปคุยกับแอดมินได้เลยสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ